สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ เกม Where Wind Meet คลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีทำ quest เพื่อปลดล็อก เอ็น พี ซี ส่งแมลงที่ไคเฟิง เพื่ออัพทักษะ สิ่งนี้สำคัญมากๆ เพราะมันคือระบบส่งแมลงเดียวกันกับเมืองชิงเหอ ที่เพื่อนๆคุ้นเคย เริ่มต้นให้เรามาที่จุดพื้นที่นี้ของ map กดคลิกนำทางที่ไอคอนรูปแมลงนี้ได้เลย เมื่อมาถึงให้เราสังเกตจะมี เอ็น พี ซี อยู่บนหลังคาโรงเก็บข้าว ขึ้นไปคุยกับเขา เขาจะให้เราหาหนูที่หลบซ่อนในโรงเก็บข้าวนี้ ให้เราลงมาจากหลังคาแล้วหันหลังไปทางซ้าย ก็จะพบเข้ากับไหสุราที่เรียงซ้อนกันอยู่ เมื่อเราโจมตีหนูจะวิ่งออกมา ให้เราตามจับให้ได้ จากนั้นให้เราไปส่งหนูให้กับ เอ็น พี ซี ที่โรงเก็บข้าวอีกฟากหนึ่ง เมื่อคุยกับ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี จะให้เราดื่มยาที่เขาทำ ขวดยาจะวางอยู่ทางขวาของ เอ็น พี ซี ตรงนี้เพื่อนๆต้องสังเกตดีๆนะครับ เมื่อเราดื่ม เอ็น พี ซี จะบอกกับเราว่า ยาขวดนี้มีส่วนประกอบคือขนของหนูที่เราจับมา แต่ไม่เป็นอันตราย หลังจากนั้น เอ็น พี ซี จะบินจากไป ให้เราเดินทางไปด้านบนสุดของเมืองไคเฟิง ตรงจุดนี้เพื่อคุยจบ quest เดินทางไปที่ศาลเจ้า อาคารนี้ เอ็น พี ซี จะนั่งอยู่ เมื่อเราคุยจบ quest เราจะสามารถส่งไอเทมแมลงเพื่ออัพทักษะต่างๆได้ แต่ถ้าพูดตามความจริงแล้วสิ่งที่เราส่งนั้นมันไม่ใช่แมลงเหมือนเมืองชิงเหอ แต่มันคือหนูสกปรก กบทอง หรือรังนกต่างๆที่กระจายอยู่ทั่วเมืองของไคเฟิง ทักษะที่อัพเหล่านี้มีความสำคัญมากๆ เพราะมันจะช่วยเพิ่ม stamina เพิ่มจำนวนหลอดการใช้วิชา และเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันกับเลือดที่ใช้ในการต่อสู้ใน map ไคเฟิงอีกด้วย เอาเลยครับ ได้เวลาตามเก็บหนูกบและรังนกไปอัพทักษะกันแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชม และพบกันใหม่กับ BluesCat Channel แล้วเจอกันครับ บาย